ไม่เกี่ยวใช่ไหม
เรื่องอะไรคะ
คุณทักษิณไปไหว้พระ ครูบาบุญชุ่มอ่ะ
อ๋อ เมื่อวานนี้คุณพินทองทาค่ะ
เกี่ยวไหม ไม่ได้เกี่ยวกับที่ลูกสาวคนเล็กจะถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจใช่ไหม
พี่สาวค่ะพี่สาวของท่านนายกคุณพินทองทาคุณเอมนะคะโพสต์ภาพผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวเป็นภาพนี้ค่ะ
อืม
ระบุข้อความว่าครูบาบุญชุ่ม พร้อมกับแท็กไปที่คุณทักษิณแล้วก็แท็กไปที่สามีคือคุณพงษ์ค่ะระบุว่าเอาบุญมาฝากทุกคนนะคะ
อืม อืม อืม
ก็จะเป็นภาพมีคุณทักษิณมีคุณเอมแล้วก็มีคุณณัฐพงษ์สามีที่เข้านมัสการครูบาบุญชุ่ม
อืมนี่
เห็นว่าท่านให้ลูกประคำทั้ง3ท่านเป็นสร้อยนะคะนี่ค่ะ
ระวังนะท่านนายกใส่เข้าไปนะ
<laughs>
ไม่เกี่ยวใช่ไหม เห็นว่ามีรายงานเหมือนกับว่าครูบาบุญชุ่มเนี่ยท่านรับกิจนิมนต์มาที่กรุงเทพ
ค่ะ
ที่หนึ่ง ก็เลยมีโอกาสที่อดีตนายกทักษิณกับลูกสาวคนกลาง ก็คือคุณพินทองทากับสามี จะพากันไปกราบครูบาบุญชุ่ม
ค่ะ
ก็ให้ศีลให้พรนะ อันนี้คั่นเวลาสักนิดหน่อย